ก็ขอสวัสดี และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาล นครอินดี้นะครับ กับ วันนี้นะครับ ผมจะมาดายหญ้าเกี่ยวกับ ต้นทุเรียนนะครับ ให้มัน ปรับปรุงดินใหม่ให้มันดู แจ่มใสนะครับ ลืมเอาอุปกรณ์มาเซ็งชิบหายเลย บรรยากาศฝนดินครับพี่น้อง เซ็งเลย ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาล นครอินดี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาทำ ดาหญ้าแล้วก็พรวนดินขึ้นมาให้มันนูนขึ้นนะครับ ตอนนี้จะให้พูนให้ดินมันแข็งประมาณนี้นะครับ แล้ว วันพรุ่งนี้ จะมาทำใหม่ถ้ามีเวลานะครับ เพราะว่าผมติดภารกิจ เชื่อมเหล็กนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พูนดินขึ้นมา สูงๆบางคนอาจจะมองไม่ชัดนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้น่าจะชัดตอนนี้ดินมันเป็นดิน เหนียว และมันทำโซนยากนะครับ เราจะทำมาใหม่ครับ ครับ หวังว่าให้เขารอดนะครับ เนื่องจาก มันแพ้น้ำปูนนะครับ ต้นทุเรียนแพ้น้ำปูน นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้า เราเปิดมาเปิดน้ำเปิดถังน้ำมา ตอนนี้กำลังเปิดใส่อยู่ครับ เราให้มันเต็มก่อนนะครับ ผักบุ้งเลยครับผักบุ้ง อย่างเยอะเลยครับ ใครที่ต้องการที่มาชมคลิปนี้แล้วนะครับ มาเด็ดเอาไป รับประทานได้ครับ หญ้ารกเหลือเกินครับยังไม่มีเวลามา ถางป่านะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงให้ใหม่แล้วครับ ตอนนี้ก็พ่อให้เอาปุ๋ยจุลินทรีย์มาใส่นะครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณ5 เดือนแล้วมันยังไม่โตครับเพราะว่าบำรุงผิดวิธีครับ ก็ไปศึกษาดูนะครับใน YouTube บ้างอะไรบ้างครับ จนทำให้ใบเนี่ย ใบน่าจะเป็นนี่ครับอันนี้ผมเอายูเรียมาใส่แล้วครับ หวังว่าให้เขาอยู่รอดนะครับ ครับป่าตอนนี้รกมากครับ ยังไม่มีเวลามาใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ บรรยากาศทางเข้านะครับนี่ครับ ก็แวะเวียนมาเล่นได้มาเยี่ยมได้ครับ ถ้ามาดีครับ ถ้ามาร้ายคุณไม่ต้องมาครับ ครับ สดชื่นมากครับ นะครับ จะต้องไปทำธุระ ที่ประโคนชัยก่อนนะครับ ยังไม่มีเวลามาตัดพวกเหล่านี้ครับ เว้นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับก็จะมาจัดการนะครับ ตอนนี้จะไม่บังแดดให้เขานะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝน นะครับ จะลองดูว่า ต้นทุเรียน พอเราได้รับสิ่งใหม่ๆแล้วเขาจะเจริญเติบโตหรือไม่ครับ ของสิ่งนี้เราก็ต้องทดลองครับ ศึกษาตามท่านอาจารย์ต่างๆครับที่เราเข้าไปดู <coughs> นะครับ ไม่กล้าใส่ปุ๋ยมากครับ ใส่ปุ๋ยมากแล้วเดี๋ยวมันจะเฉา มันจะไหม้นะครับมันจะไหม้ <coughs> มันจะไหม้ใบนะครับ เพราะว่า ปุ๋ยยูเรียนี่เป็น ปุ๋ยที่แรงนะครับแต่มี อัตราส่วนในการ เจริญเติบโตเยอะกว่าปุ๋ยอย่างอื่นนะครับ ตอนนี้พวกต้น กระท่อมก็ได้ใส่ไปแล้วใส่ทุกอย่างนะครับตอนนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปหาซื้อ ปุ๋ยยูเรียมาใส่อีกครับ ว่า ปุ๋ยแบบนี้ใส่แล้วอาจจะ หมดเร็วนะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังจะ เทลงมาอีกแล้วครับพี่น้อง ผมต้องอยู่ในร่มครับนี่ครับ ร่ม โอ้ยหนอ จะทำอะไรก็ไม่ได้ครับช่วงนี้ ห้ามเป็นหวัด ห้ามเป็นไข้ นะครับ ถ้าคุณเป็นไข้ปุ๊บคุณจะเข้าข่ายเลยนะครับ เขาขายอยู่ในนั่นแหละ โรคที่ฮิตอยู่ทุกวันนี้แหละครับไม่ เขาเอ่ยดีกว่าเดี๋ยวมันจะติด ลิขสิทธิ์ไปเข้าใน YouTube ครับ ที่เขาเรียกว่าติดอะไรติดคำพูดนะครับไปครับ โรคที่เขาฮิตอยู่ครับ ทุกคนน่าจะรู้อยู่ครับ กว่าจะกักตัวครบ10 วันบางคนก็7บางคนก็5บางคนก็10แล้วแต่อาการของ คนไข้ครับ ตอนนี้เต็มแล้วครับตอนนี้